สวัสดีครับ เราจะมาดูคำอุปมาของ พระเยซู เรื่องข้าวละมานและข้าวสาลี ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงข้อที่ สามสิบ ซึ่งกล่าวไว้ว่า มีคนหนึ่งเอาไปหว่านเมล็ดข้าวดีลงในนาของเขา แต่ในขณะที่เขานอนหลับอยู่นั้นนะฮะศัตรูได้มาหว่านข้าวละมาน ทับลงไป แล้วหลังจากนั้นคนใช้ก็ไปตรวจก็พบว่า มีต้นข้าวละมาน เกิดขึ้นมาพร้อมกับต้นข้าวสาลี เขาจึงถามเจ้านายบอกว่าจะให้ถอนต้นข้าวละมานทิ้งดีไหม เจ้านายบอกว่าไม่ต้องถอน ถ้าถอนต้นข้าวละมานก็จะกระทบต้นข้าวดีไปด้วย เพราะว่าข้าวละมานและข้าวสาลีดูคล้ายคลึงกัน และในขณะเดียวกันรากของ ต้นข้าวทั้งสองชนิดอยู่ในดินด้วยกัน ถ้าถอนต้นข้าวละมานก็จะกระทบต้นข้าวดีไปด้วย ปล่อยให้มันเติบโตไปด้วยกันจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวก่อน พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวจะเห็นผลชัดเจนระหว่างข้าวละมานและข้าวสาลี เวลานั้นค่อยถอนข้าวละมานไปเผาทิ้ง และเอาข้าวสาลีเก็บเกี่ยวมาไว้ในยุ้งฉาง คำอุปมานี้พระเยซูต้องการสอนให้เรารู้ว่า ข้าวดี หมายถึง คำสอนของพระเจ้า หมายถึงพลไพร่ของพระเจ้า ที่จะได้รับการเก็บเกี่ยวไปไว้ในสวรรค์ ส่วนข้าวละมานหมายถึงคำสอนเทียมเท็จ คำสอนที่ไม่ดี หมายถึงคนที่เชื่อคำสอนที่ไม่ดี ซึ่งสุดท้ายจะต้องถูกทำลาย คติที่สำคัญจาก คำอุปมาเรื่องนี้ก็คือว่า อะไรเป็นเหตุให้ข้าวละมาน เข้ามาในนาของข้าวดี คำตอบก็คือมีศัตรูที่คิดร้ายเอามาหว่าน และเขาเอามาหว่านเมื่อไหร่ เขาเอามาหว่านในเวลากลางคืนขณะที่ทุกคนนอนหลับ และเมื่อหว่านไปแล้วกว่าจะเห็นก็คืองอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่า ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างลับๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด และแก้ได้ยากที่สุด ปัญหาที่เกิดขึ้นชัดเจนเราเห็น เราสามารถแก้สามารถกำจัดได้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างลับๆ ถ้าไม่สังเกตจะ ไม่รู้เลยว่าเป็นปัญหา ดังนั้นเมื่อทุกคนกำลังนอนหลับ ศัตรูมาหว่านข้าวละมานลงไป ไม่มีใครรู้เลยว่าถูกหว่านแล้ว และเมื่อข้าวละมานอยู่พร้อมกับข้าวดี เราจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าเราถอนต้นข้าวละมานมันก็จะกระทบต้นข้าวดี การแก้ปัญหาก็เช่นเดียวกันในโบสถ์บางทีก็มีคนที่ ดีและคนที่ไม่ดีอยู่ด้วยกันบางคนมาเปิดใจให้พระเจ้าพระเจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงให้เขาดีแต่บางคนมาไม่ได้เปิดใจให้พระเจ้ามันก็อาจจะเป็นปัญหาในโบสถ์ในคริสตจักรบ้าน เราแก้ไม่ได้แต่ถ้าเราจะใช้วิธีพิพากษาตัดสินเพื่อแยกคนที่เป็นปัญหาออกไปทั้งหมด แล้วถ้าเขามีพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานยัง อยู่ในโบสถ์มันก็จะกระทบเหมือนกัน ดังนั้นในคริสตจักรเราไม่อาจที่จะทำหน้าที่พิพากษาตัดสินปัญหาเล็กๆน้อยๆยกเว้นถ้าเป็นเป็นปัญหาใหญ่กระทบกับความเชื่อ สิ่งเหล่านี้เราถึงจะพูดแต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทั่วไปเรื่องสิทธิความเชื่อของคนเราไม่อาจที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน คนที่เข้มแข็งก็ขอให้เข้มแข็ง คนที่ไม่เข้มแข็งถ้าแก้ตัวเองไม่ได้ในวาระสุดท้ายพระเจ้าจะมาแก้เองวิธีแก้ปัญหา ต้องรอให้ปัญหานั้น กระจ่างชัดเจนว่าเป็นอย่างไงก่อน เราจึงจะแก้ ถ้าปัญหานั้นยังไม่กระจ่างไม่ชัดเจน เราแก้ขึ้นมามันก็ทำให้บางคน คิดว่าไม่มีความเป็นธรรมอีก ดังนั้นในเรื่องนี้นะฮะเขาต้องรอจนกว่าเข้าสู่เรียบร้อยแล้วแยกได้ชัดเจนระหว่างข้าว ละมันและข้าวสาลี ดังนั้นการบริหารการทำงานก็เช่นเดียวกันนะฮะต้องใช้หลักการเหล่านี้ถ้าเราใช้วิธีเหล่านี้ ใช้คำอุปมาเหล่านี้มาไตร่ตรอง เพื่อดำเนินชีวิตเพื่อแก้ปัญหา ก็น่าจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น การงานที่เราทำดีขึ้น คติที่สำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดมักจะเกิดขึ้นอย่างลับๆเกิดขึ้นดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยโดยที่เรามองไม่เห็นชัดเจน บางครั้งในชีวิตของเราก็มีปัญหาลักษณะนี้โดยที่เราไม่คิดว่าเป็นปัญหาหรอกแต่อันนั้นคือเมล็ดข้าวละมานที่เราเก็บไว้ และกำลังเติบโตในชีวิตของเรา ถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวของเราเรารู้ดีว่าใช่ก็ กำจัดมันออกไปซะ แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมเราแก้เรากำจัดไม่ได้ ก็รอให้เปิดเผยชัดเจนก่อน นะฮะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนผ่านพระวจนะคำเหล่านี้ครับ